สมาธิจะคุ้มครองไปถึงภพชาติหน้า โดยหลวงพ่อวิริยัง สิรินธโร ตอนที่ 2 เมื่อปฏิบัติความดีเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว เรานั้นสมควรอย่างยิ่ง ที่จะพัฒนาจิตของเรานี้ให้ยิ่งขึ้น ไม่ควรที่จะคิดว่าเท่านี้พอแล้ว ฉันทำเท่านี้ก็พอแล้ว ฉันทำเท่านี้ก็มากแล้ว อย่างนี้ เราไม่ควรคิดอย่างนั้น เราควรที่จะคิดว่า ที่เราทำนี้ยังน้อยเกินไป พยายามอยู่เรื่อยไป เมื่อเราใช้ความพยายามนี่ จิตอันนี้แหละ จะได้รับการขูดเกลา หรือเรียกว่า ขัดกิเลส ให้เกิดความผ่องใส หรือให้เกิดจิตนี้สูงขึ้นตามลำดับ เมื่อจิตนี้สูงขึ้นตามลำดับ ก็ถือว่า เรายิ่งได้ประสบผลสำเร็จ ยิ่งได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้น ถ้าเรามาคิดถึงว่า เราเกิดมาเพื่อโลภ เราเกิดมาเพื่อทรัพย์สินสมบัติ เราเกิดมาเพื่อความครองเรือน เราเกิดมาเพื่อมีลูกมีเต้า เราเกิดมาเพื่อทรัพย์สินแผ่นดิน ก็คิดผิด เราไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้น แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีการมีงาน เราทำเป็นเจ้าของ มีทรัพย์สินสมบัติทุกประการ สมบัติเหล่านั้นให้ความสุขเราก็จริง จริงเพียงว่าให้ความสุขในปัจจุบัน คือในปัจจุบันชาตินี้ แต่ว่าทรัพย์สินสมบัติเหล่านั้น ไม่มีประโยชน์ เมื่อเราตายไปแล้ว ไม่มีประโยชน์ เพราะเราจะกลับคืนมาปกครองสมบัติเหล่านั้นอีกก็ไม่ได้ และเราจะเอาตามไปด้วยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะเอาไปได้ก็คือสมาธิที่เราพากันทำอยู่นี่เอง แม้จะเท่าปีกลิ้น คือนิดหนึ่ง หรือแม้จะเท่าสัตว์ไก่ปลกปีกนิดหนึ่ง เท่านั้นก็ยังเป็นเชื้อที่มีความดีมากเหลือหลาย อย่างที่ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ที่บำเพ็ญสมาธินั้น ผู้มีสมาธิในจิตนั้น มานุสังเทหังเทวกายัง มานุสังเทหังก็หมายความว่า เมื่อละจากกายเป็นมนุษย์ เทวกายัง ก็ได้กายเทพ หรือเรียกว่ากายเทวดา นี่คือผลของสมาธิ ท่านว่า มานุสังเทหังเทวกายัง เมื่อละจากกายอันเป็นมนุษย์ ก็ไปได้กายเทวดา ซึ่งเป็นสิ่งที่พัฒนา คือหมายความว่า เพิ่มความดีของเราให้สูงยิ่งขึ้น สมาธินั้น ถ้าเราจะไปปรารถนาสิ่งนั้นบ้าง สิ่งนี้บ้าง มันก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นัก เพราะสมาธิต้องตัดอารมณ์ เรานั่งสมาธิเพื่อความปรารถนาสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันกลายเป็นอุปทาน และกลายเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้น การทำสมาธิ ท่านจึงไม่ให้ปรารถนา เราทำสมาธิเพื่อจะเอาเทวดา หรือเราจะทำสมาธิ เพราะจะเอาพระอินทร์พระพรหมอย่างนี้ ท่านก็ห้าม ไม่ให้เราทำสมาธิปรารถนาอย่างนั้น แต่ว่าถึงเราจะปรารถนาและไม่ปรารถนา เมื่อเราทำเราก็ได้ ที่ท่านไม่ให้ปรารถนานั้น ท่านต้องการที่จะไม่ให้เรามีอุปทาน มีอารมณ์นั่นเอง เพราะอุปทานอารมณ์นั้น มันเป็นภัยของสมาธิ มันเป็นอันตรายของสมาธิ เราต้องกำจัดอันตรายนี้ออกไป ให้เหลือความเป็นหนึ่งของจิต จิตนี้เมื่อเหลือความเป็นหนึ่งได้ ก็จะเริ่มมีพลังแล้ว คือจิตนี้ถ้าสงบได้ ก็ถือว่าเริ่มเกิดพลังแล้ว พลังของจิตนั้น เป็นพลังที่มีความสะสม ครั้งหนึ่งก็จะสะสม ครั้งที่สองก็สะสม ครั้งกี่ครั้งก็สะสม กี่ร้อยกี่พันครั้งก็สะสม การสะสมนั้น ได้สะสมขึ้นตามลำดับ เรามีเท่าไหร่นั้น เก็บไว้แล้ว เราทำอีก ก็สะสมขึ้นมาอีก เรามีเท่าไหร่ เราก็เก็บไว้แล้ว เราทำอีก ก็สะสมขึ้นอีก ด้วยประการอย่างนี้ จึงถือว่าเป็นการสร้างเสริมพลังจิตนั้น จึงเป็นการสร้างเสริมวาสนาบารมี หรือเรียกว่า สร้างเสริมกุศล มหากุศล พระพุทธองค์นั้น พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนกัป สี่อสงไขยแสนกัปนั้น บำเพ็ญบารมีไว้ที่ไหน บำเพ็ญไว้ที่ใจ และพระองค์ทำสมาธิมาตั้งแต่ชาติแรก ที่พระองค์ปรารถนาโพธิญาณ ชาติที่พระองค์เป็นสุเมธฤาษี ชาตินั้น พระองค์ก็ได้ฌานสมบัติแล้ว เมื่อพระองค์บำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์ก็บำเพ็ญสมาธิแต่ละชาติตามลำดับมา พลังจิตนั่นเอง ที่ได้สะสม เรียกว่า สะสมวาสนาบารมี พระองค์จึงมีบารมีถึง10บารมีด้วยกัน นับไปตั้งแต่ทานบารมี จนกระทั่งถึงอุเบกขาบารมี ก็ถือว่าบารมี10ทัศ และบารมีเหล่านั้น ก็มารวมเป็นพลังจิตของพระองค์ พระองค์ก็เกิดมีพลังตามลำดับ จากชาตินั้น มาถึงปัจฉิมภวิชาติสุดท้าย นี่พระองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น ก็ด้วยอาศัยพลังที่พระองค์ได้สะสมมาแล้ว เราเรียกกันว่า พระองค์สะสมบารมี แต่ว่าที่จริงแล้ว ก็คือการสะสมพลังจิตนี่เอง เมื่อถึงที่สุดตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็มีวิชา พระองค์ก็มีทุกอย่าง เรียกว่า สัพพัญญุตญาณ สามารถที่จะระลึกชาติหนหลังได้ สามารถที่จะแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ สามารถที่จะรู้จักใจคนได้ นี่เรียกว่า พลังจิต ที่ได้อบรมมาเต็มที่แล้ว เรียกว่า ไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่เท่ากันกับพระองค์ ฉันใดก็ดี พวกเราก็เช่นเดียวกัน พวกเราก็มนุษย์ พระพุทธองค์ก็มนุษย์ พระองค์บำเพ็ญบารมี เราก็บำเพ็ญบารมี เรียกว่า อย่างเมื่อเช้า เราทำทานกัน ถวายอาหารภิกษุสามเณร ก็เรียกว่า ทานบารมี เราพากันมารักษาศีล ก็เรียกว่า สมทานอุโบสถศีล ก็เรียกว่าศีลบารมี เราไม่กลับบ้าน เรานอนอยู่ที่วัด ก็เรียกว่า เนคขมะบารมี เราตั้งสัจจะว่า เราจะรักษาศีลวันหนึ่ง กับคืนหนึ่ง ไม่ให้ขาด ก็เรียกว่า สัจจะบารมี เรารักษาศีลอยู่ เราก็ไม่ให้ศีลขาด ถึงแม้ว่าเรากำลังลำบากนัก อดอาหารตั้งแต่เวลาวิกาล ไปจนกระทั่งถึงอรุณขึ้นมาใหม่ เราก็มีความอดทน ไม่ยอม ถึงแม้มันจะหิวเท่าไหร่ เราก็ไม่ทาน เพราะเรารักษาศีลอย่างนี้ เรียกว่า ขันติบารมี นอกเหนือจากเราจะรักษาศีลแล้ว เราก็นั่งสมาธิอีก อย่างนี้ก็เรียกว่า วิริยะบารมี เมื่อเรารักษาศีล และเรานั่งสมาธิ เราก็มีจิตใจมั่นคง ไม่วอกแวก มีจิตใจที่เหนียวแน่นมั่นคง ใครจะมาบอกให้เราเลิกจากการรักษาศีลก็ไม่ได้ จะมาบอกให้เราเลิกจากสมาธิก็ไม่ได้ อย่างนี้เรียกว่า อธิษฐานบารมี ในขณะที่เราพากันกระทำ เราก็มีความเข้าใจในตัวเอง พิจารณาเห็นแล้ว ว่าการให้ทานก็ดี การรักษาศีลก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์ทั้งสิ้น อันนี้ท่านเรียกว่า ปัญญาบารมี เมื่อขณะที่เรารักษาศีลอยู่ เราก็ไม่โกรธเคืองใคร เราก็ไม่ทะเลาะวิวาทใคร และเราก็พยายามที่จะเฉลี่ยความสุขของตน ให้แก่บุคคลผู้อื่น ด้วยการแนะนำ ด้วยการพร่ำสอน ด้วยการช่วยเหลืออะไรต่างๆเหล่านี้ ท่านเรียกว่า เมตตาบารมี เมื่อเรามาอยู่ในวัด เราก็ไม่คิดถึง ใครจะเป็นสามีภรรยา ใครจะเป็นลูกหลาน สิ่งใดเป็นทรัพย์สินสมบัติ เราก็ไม่ใยดี เรานึกถึงแต่ศีลของเราอยู่ตลอด อย่างนี้ท่านเรียกว่า เป็นอุเบกขาบารมี ในที่สุด เราก็ได้แล้วซึ่งบารมีถึง10 ทัศ เราก็ได้แล้วบารมีครบถ้วน ในการปฏิบัติที่เรามากระทำ